มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยี่สิบเก้า เมษายน วันคล้ายวันประสูติ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชหัตถเลขาขนานพระนามว่า พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และพระราชทานเสมาอักษรพระปรมาภิไธย ภปรทองคำ พระนามของพระองค์นั้นแปลได้ว่า ผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติยังทรงพระราชกรณียกิจหลายอย่าง ทรงมีความมุ่งมั่นที่จะสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ที่ทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชน เป็นสำคัญ โดยได้ทรงกรุณาโปรดเกล้า ได้จัดตั้งโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยใจขึ้น เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่ในชุมชนต่างๆ ให้มีสภาพที่ดีขึ้น ทรงได้รับการปลูกฝังเรื่องจิตอาสาและการทำความดีอย่างไม่หวังสิ่งตอบแทนมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ โดยขณะที่ประทับศึกษาอยู่ที่เยอรมนีทรงตื่นบรรทมแต่เช้าตรู่ และทรงร่วมกิจกรรมจิตอาสาที่วัดป่ามุตโตไทย ทรงสนทนาธรรมทำความสะอาดลานวัด เช็ดฐานพระพุทธรูปภายในวัด และทรงล้างจานด้วยพระองค์เอง พร้อมตรัสว่าถ้ากลับเมืองไทยจะไปทำที่เมืองไทย พระองค์ยังเป็นองค์ประธานอุปถัมภ์ของสโมสรผู้รักสวนสัตว์แห่งประเทศไทยอีกด้วย นอกจากนี้การเป็นจิตอาสาพระจริยาวัตรที่งดงาม คนไทยมักจะเห็นอยู่บ่อยครั้ง พระองค์เองมักจะไปทรงบำเพ็ญพระกุศล และทรงสนทนาธรรมอยู่เป็นนิจ เพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธาน ธรรมราชินีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะที่ทรงศึกษาอยู่ที่เยอรมนี ก็เสด็จไปสนทนาธรรมณวัดป่ามุตตโตไทย และเมื่อเสด็จกลับยังประเทศไทย พระองค์ได้เสด็จไปสนทนาธรรมกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ยี่สิบเก้า เมษายน วันคล้ายวันประสูติ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ